จะเริ่ม อ่ะ บอกเราซื้อยังไง บอกเราซื้อยังไง เข้าเรียนแล้วต้องพูดว่ายังไง เหล่าซื้อหาวใช่ไหม
ครับ
อืม อ่ะ บอกพร้อมกันเร็ว
你好
老师好。
老师
อ่า
好
你们好同学们好อ่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะคะลูก ครอบครัวหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเควันนี้เราจะมาทบทวน เดี๋ยวขอทบทวนพยัญชนะพินยินก่อนดีกว่า พยัญชนะพินยินมีอะไรบ้าง พยัญชนะพินยินมีอะไรบ้างลูก
ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ กี ชี ซี จือ ชือ จี ชือ ซือ ยือ
ซ
จือ
อ่าปัวพัวโมฟัวเตอเทอเนอเลอเกอเคอเฮอจีชีชีเราซื้อจะออกสิบคำนะคะ เช่น ปัว อ่านว่าอย่างไร A ปัว อ่า B อ่านว่าอย่างไร B เอ่อ พัว อ่า เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราซื้อออกอย่างนี้ข้อหนึ่งเนี่ย มันจะตอบอะไรคะ ตัว B เราออกเสียงว่าอะไรลูก อ่านออกเสียงว่าปัวหรือว่าพัว
ปัวค่ะ
ฮะ
ปัวค่ะ
ครับ
อ่า ปัวใช่ไหม A ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าใครตอบแบบนี้ถูกนะคะ อ่า แบบนี้ถูกเลยนะ ต่อมา ต่อมาถ้าสมมุติว่า อ่า ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ ตัว G อ่านว่าอย่างไร อ่า ตัว G อ่านว่าอย่างไร A คือ B เกอเราอ่านว่าอะไรคะ อ่า อ่านว่าอะไร
เกอครับ
เกอถูกต้อง ถ้าตอบงี้คือถูกแล้วนะ อ่า เรื่องพยัญชนะพินยินเราซื้อจะออกสิบข้อ ทุกคนเคยจดลงสมุดไหมพยัญชนะพินยินอ่านว่ายังไง หรือว่าเราซื้อให้ทุกคนท่องไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า เราซื้อจะบอกว่าออกตัวไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ออกสิบตัวนี้ค่ะ ที่วงกลมไว้
ครับ
ออกตามที่วงกลมไว้เลยนะคะ
อือฮึ
อ่า ออกตามที่วงไว้เลยนะคะ ออกตามที่วงไว้เลย จดทันไหม จดเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ก็แบบนี้เลย M อ่านว่าอย่างไร อ่า D อ่านว่าอย่างไร ประมาณนี้ สิบข้อนะลูก สิบข้อ สิบข้อนะคะ สิบข้อ
ครับ
อ่า เพื่อนๆคนอื่นเสร็จยังคะ
อือฮึ
เพื่อนๆคนอื่นเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
โอเค ปิดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ต่อมา เรื่องครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวมีใครบ้าง ง่ายๆ เอาง่ายๆ
มีไหว้ไหว้กง
อืม ครอบครัว เราจะบอกมีไหว้กง
ครับ
ไหว้กง ไหว้ผอ ไหว้ผอ ใครอีก ไหนนาย
ไม่ได้
ได้จดภาษาจีนไว้ไหมเนี่ย
คุณยาย
เย่เย่
จดค่ะ
ฮะ
ครับ
เย่เย่ ป้าป่า
ป้าป่าคือพ่อมาม่านี่
มาม่า
ก็ ติติ
อ่า 哥哥弟弟妹妹姐姐อ่า
เดี๋ยว
ถ้าสมมติเราจะถามว่าคำนี้ คำนี้ แปลว่าอย่างไร นี่ตอบได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
อ่า A พ่อ B แม่ ยากไหมคะ
ไม่ครับ
ที่เราซื้อจะออกมี
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ไม่ ครับ
อ่าเจียเจียแปลว่าอย่างไร อ่า ตัวนี้เราจะออกเป็นภาษาจีนเนาะ เป็นภาษาจีน อ่า ครอบครัวออกห้าข้อนะคะ ครอบครัวออกห้าข้อ อ่า ครอบครัวออกห้าข้อ ครอบครัวออกห้าข้อนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เพื่อนเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
อ่า โอเค ต่อมา เราจะไปแล้วนะ ผ่านแล้วนะลูก ข้ามแล้วนะ ต่อมา
ค่ะ
เป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามจำได้ไหม ถ้ากินข้าวหรือยังเราถามว่ายังไง มีใครจดประโยคนี้ไว้ไหม ทานข้าวหรือยัง มีใครได้ส่งเราซื้อหรือยัง ฮะ
ส่งแล้วครับ
你吃饭了吗คุณทานข้าวหรือยัง อ่าคำตอบ เราจะเขียนเป็นแบบนี้เลยนะหนีชื่อฟ้านเลอมาแบบนี้เลย จะไม่แปลเป็นไทยแบบนี้ ตัวนี้จะไม่มีนะลูก เราจะถามหนีชื่อฟ้านเลอมา จะมีสองคำตอบก็คือ ชื่อละชื่อละแปลว่าทานแล้ว กับ 我吃อ่า มีใครรู้ไหมคะว่าต้องตอบว่าอะไร มีใครรู้บ้างคำนี้ต้องตอบว่าอะไร
เอครับ
A ถูกต้อง อ่า เราจะถามแบบนี้แหละ ข้อนี้สองคะแนนนะ สองคะแนน อ่า你吃饭了吗你吃饭了吗แปลว่าคุณทานข้าวหรือยัง อ่า ประโยคนี้เลย ก็จะมีให้เลือก A กับ B A 吃了 B 我吃อ่าก็อาจจะมีเปลี่ยนช้อยบ้างนะเราซื้ออาจจะมีเปลี่ยนช้อยบ้าง อ่า เด็กๆก็ลองดูนะว่า อ่า ถ้า你吃饭了吗เราต้องตอบว่ายังไง ก็吃了อ่า ตอบว่า吃了นะคะ เสร็จยังคะ你吃饭了吗吃了吃了แปลว่าทานแล้ว吃了
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเนาะ เพื่อนเสร็จยังคะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า โอเค ต่อมา เมื่อกี้ข้อสิบ สิบห้า สิบหก เมื่อกี้ข้อสิบหกใช่ไหม นี่ข้อสิบเจ็ด มีทั้งหมดยี่สิบข้อ ข้อสิบเจ็ดนะคะ ดินสอมีลักษณะนามว่าอะไร อ่า เราสอนไปแล้วใช่ไหมเรื่องลักษณะนาม ภาษาไทยใช้เป็นอะไรคะ ภาษาไทยใช้เป็นอะไรคะดินสอลักษณะนามคืออะไรลูก แท่งหรือว่าด้ามใช่ไหม
แท่ง
อ่าเราจะมีสองช้อยให้เลือก มีใครได้ดูคลิปไหมคะ ดูคลิปที่เราซื้อส่งไปให้ไหม
ครับ
ไม่มีคนดู อ่า ดินสอมีลักษณะนามว่าแท่งหรือว่าจือ จือนะคะ จือแบบนี้ อืม จือจะมีสองช้อย จือกับเกอร์ อ่า ให้เลือกจือนะคะ เพราะว่าจือแปลว่าด้าม นี่แปลว่าอัน เกอร์แปลว่าอัน ดินสอมีลักษณะนามว่าอะไรคะ จืออ่านว่าจือ จือ จือ 一支铅笔一支铅笔
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว อ่า
ครับ
เราซื้ออาจจะเขียนปากกาหรือว่าดินสอมีลักษณะนามอย่างไรเนาะ อาจจะเป็นสองอย่างนี้ อ่า เราเสียว่าจือนะคะ ไม่ใช่เกอร์เนาะ จือ อ่า เสร็จแล้ว ต่อมาข้อสิบแปด ข้อสิบแปด อ่า หนังสือมีลักษณะนามว่าอย่างไร หนังสือมีลักษณะนามว่ายังไง A B มีใครได้ทำเรื่องลักษณะนามส่งเหล่าซื้อหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะ
อ่า ก็มีคนทำก็มีคนไม่ทำเนาะ หนังสือมีลักษณะนามว่ายังไงคะ
อืมอืม
ข้อ เอ ครับ
ข้อ A ข้อ B ล่ะ ยังไม่มี
เดี๋ยวผมจะดูข้อ B
อยากจะดูข้อ B ก่อน ข้อ B เดี๋ยวเราซื้อคิดก่อนเอาอะไรดีนะ
ได้
เกิน ข้อ B คือเกิน
ข้อเอ ข้อ A
อ่าข้อ A อ่า โอเค เกิน เกินก็คือเป็นท่อนเนาะ อ่า เป็นท่อนไม่ใช่เนาะ ต้องเป็นอี้เปิ่นชู อี้เปิ่นชู อืม อี้เปิ่นชู เปิ่น อ่า เปิ่น เปิ่นแบบนี้นะ เปิ่นปัวเอินเปิน เกิน นี่เป็นเล่ม นี่เป็นลักษณะนามแบบเป็นท่อน เป็นหัว อ่า
เหล่าซือคะ มีข้อเขียนไหมคะ
ไม่มีค่ะ เทอมนี้ไม่มีข้อเขียนค่ะ
ซื้อครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
เสร็จหมดแล้วเนาะ ต่อมาข้อสิบเก้า ปีที่แล้วเราซื้อออกยากไป ใช่ไหมคะพี่ปหก พี่ปหกเทอมที่แล้วยังอยู่ไหมเนี่ย เราซื้อออกยากไปใช่ไหมคะ อ่าคำนี้แปลว่าอะไร มีใครเคยได้ยินไหม มีใครเขียนส่งเราซื้อหรือยังคำกริยา เขียนส่งยัง
แปลว่าไปครับ
อ่า ชื่ออ่านว่าชื่อนะคะ แปลว่าไป ชื่อแปลว่าไป อ่า จะก็จะมีช้อยเหมือนเดิมแหละ A แปลว่าไป สอง B แปลว่ามา อ่า ไปกับมานี่แหละ มีอยู่สองช้อยนี่แหละลูก
เราซื้อครับเขียนเสร็จแล้วครับ
โอเค เพื่อนเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังลูก
ยังค่ะ
คำนี้แปลว่าอะไรคะ อ่า เราซื้อไม่บอก อ่าหามา
พูดครับ
พูดค่ะ
อ่า ชัวแปลว่าพูดเนาะ โอเค ชัวคำนี้แปลว่าพูด ก็ตอบ B อ่า ข้อสอบประมาณนี้ยากไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำได้ไหม จะทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
อ่า ทำได้งั้นต้องทำให้ได้เต็มเลยนะคะ ถ้าใครอ่านหนังสือแบบพร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำได้ เราซื้อจะให้ทำในเป็นแบบ Google Form นะคะ นักเรียนเคยทำ Google Form ไหม
เคยค่ะ
อ่า ทำใน Google Form นะคะ ตอบในนั้น แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองลงไปเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่า อันแรกมีพินยินเท่าไหร่นะ พินยินออกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราซื้อสรุปให้อีกที ใจดีมากเลยนะ ปีเนี้ย ข้อหนึ่งถึงสิบ
เยี่ยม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 เนาะปิด
มีใครอีก ใช่ไหมเนี่ย Abuse, abuse, baby. ใครยกมือคะธัญรัตน์คือใครลูก อะไรคะลูกมีอะไรหรือเปล่าคะ ประมาณนี้โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
อ่าทุกคนจะทำได้ไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ยิง
ไม่รู้ครับ นี่บอกไว้ก่อนแล้วนะ ไปหาข้อมูลถ้าตัวไหนยังงงอยู่ ไปหาข้อมูลแล้วก็รอสอบเท่านั้นแหละ หาข้อมูลแล้วก็รอสอบก็จะรู้แล้วว่ามันอ่านว่าอะไรจบ ไม่ยากเลย หรือยากใครว่ายาก เราจะออกอันใหม่ที่มันยากกว่านี้จริงๆ
ไม่ยากค่ะ
ที่เทอมที่แล้วต้องเขียนแปลสัตว์สิบชนิดนะคะ เทอมที่แล้วได้แปลสัตว์สิบชนิด ตัวเลขอีกสิบข้อ เขียนหมดเลย เป็นข้อสอบเขียนหมดเลย ปีนี้เป็นกากบาทนะคะ เป็นแบบ ขีดขีด โชคดีมากจริงๆ แม้ถ้าอยู่โรงเรียนนะ เราซื้อไม่ให้ง่ายแบบนี้หรอก อ่าโอเค ทุกคนมีอะไรสงสัยไหมคะ เราจะเริ่มสอบใน เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนไป อ่านก่อนเนาะ แล้วก็เริ่มสอบสัปดาห์หน้า เร็วไปไหม
ไม่ค่ะ
เบียร์คะ เบียร์ เบียร์คะ อ่ะ ครูเบียร์น่าจะไปแล้ว อืมครูเบียร์ไปละ เราจะเริ่มสอบ เราเริ่มสอบกันตอนไหนเด็ก
เอ่อ
ๆ สัปดาห์หน้าไหม
ครับสัปดาห์
แล้วแต่เลยครับ น่าจะใช่
อืม ใช่เนาะ ถ้างั้นสอบสัปดาห์หน้าเลยเนาะ
ครับ
อ่าโอเค ไปบอกเพื่อนด้วยนะคะ แนวข้อสอบแต่เราซื้อเราซื้อส่งลงไปในกลุ่มให้ยังลูกยังใช่ไหม
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เออถ้างั้นเราเอาไปบอกเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเราจะ
ค่ะ
ทำคลิปให้อีกรอบก็ได้
见
ค่ะ
再见老师。